สวัสดีครับท่านผู้ชมอ่ะวันนี้นะครับ ผมจะมาแชร์ข้อมูลนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะข่าวปลอมอย่าแชร์สิทธิ์เราชนะรับ เจ็ดพัน บาทนะครับ ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังนะเริ่มโอนสิ้นเดือนกันยานะครับ ก็คือผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้วเนาะก็คืออย่างนี้เลยนะครับพอดีผมจะมาแชร์ข้อมูลนะครับ ซึ่งเตือนภัยนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับไอ้เงินหมื่นหนึ่งที่ผมเล่าในคลิปไปใช่ไหมก็คืออย่างนี้เลย ใช้ผ่านอะไรนะแม่ใช้ผ่านอะไรนะเขาเรียกว่าใช้ผ่านอะไรนะแม่เขาเรียกว่าเงินหมื่นหนึ่งเขาเรียกว่าใช้ผ่านอะไรนะนะ
ใช้ผ่านบัตร
ใช้ผ่านบัตรประชาชนอ่ะนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตามที่มีการเผยแพร่นะครับของข้อมูลเรื่องสิทธิ์เราชนะนะครับ รับ เจ็ดพัน นะครับ ลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังเริ่มเริ่มโอนนะครับ เริ่มโอนสิ้นเดือนกันยานะครับ ก็คือทางศูนย์ต่อด้านทางศูนย์ต่อต้านนะ ก็คือข่าวปลอมได้ดำเนินการนะครับ ได้ดำเนินการตรวจสอบนะครับ ข้อเท็จจริง โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับนะไม่มีนโยบายในการแจกเงินอ้างแต่อย่างนะครับใดนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ เรามาแจ้งข้อมูลไว้เพียงนี้ครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่องพีรพลมีเดียด้วยนะครับ โอเคครับ ด้านล่างเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ